สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่สนใจเรียนศิลปะสีระบายสีน้ำนะคะวันนี้เราจะมาขอแนะนำอุปกรณ์ให้เพื่อนๆเนี่ยไปเตรียมให้พร้อมก่อนนะคะที่จะมาเรียนสีน้ำกันนะคะสิ่งแรกเลยที่เพื่อนๆจะต้องไปเตรียมหาซื้อก็คือกระดาษค่ะ กระดาษเนี่ยจะเป็นกระดาษ100 ปอนด์นะคะเวลาซื้อมาเนี่ยเขามักจะขายแผ่นใหญ่ๆแล้วเราก็มาตัดแบ่ง เป็นส่วนๆนะคะ ตามที่เราต้องการเลยนะคะนี่คือกระดาษ100 ปอนด์นะคะ ต่อไปแบบต่อไปก็คือต้องเตรียมดินสอนะคะดินสอกับยางลบนะคะดินสอยางลบนะคะ แบบต่อไปก็คือไปเตรียมซื้อนี่เลย สีน้ำนะคะสีน้ำจะเป็นสีน้ำยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะนะคะก็ซื้อสีน้ำมา เอาแบบที่ใช้ง่ายๆก็คือมันไม่ต้องเจาะรูอันนี้ นะคะเปิดปั๊บใช้ได้เลยนะคะเปิดปั๊บใช้ได้เลยนะคะ บางยี่ห้อต้องเจาะจะเสียเวลามากนะ แล้วก็ลำดับต่อไปก็คือ แผ่นรองหรือกระดานแล้วแต่นะคะเพื่อนๆอาจจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ด หรืออุปกรณ์ที่เรามีอยู่ที่บ้านเอามาดัดแปลงเป็นแผ่นรองก็ได้นะคะ อย่างนี้นะคะก็จะมีแผ่นรองแข็งๆนะเป็นอะไรก็ได้ พอรองแล้วก็มีตัวหนีบ นะคะมีตัวหนีบสำหรับหนีบแผ่นหนีบกระดาษให้ติดกับแผ่นรองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นจานสีค่ะ นี่ค่ะจานสีนะคะ จะเป็นจานสีที่ดีเนี่ยสำหรับสีน้ำควรจะเป็นสีขาว นะคะ สีขาวจะเป็นรูปร่างยังไงก็ได้นะคะอันนี้ใช้งานอยู่ พู่กันนะคะ กันส่วนมากแล้วก็จะใช้ถ้าแผ่นใหญ่ก็จะใช้เบอร์12นะคะถ้าพื้นที่กว้างเราจะใช้เบอร์12ระบาย อาจจะใช้เบอร์8เบอร์6แล้วแต่เพื่อนเลยค่ะ นะคะแต่ว่าก็เตรียมไว้ให้มันมีหลายๆขนาด นะคะใหญ่กลางเล็กนะคะ ต่อไปก็เป็นแก้วน้ำนะคะแก้วน้ำก็เตรียมไว้สัก2ใบ นะคะแก้วน้ำ2ใบ น่าจะครบแล้วเนาะ นะคะอ๋ออีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลย ในระหว่างทำงานสีน้ำเนี่ย มันมักจะมี การต้องเช็ดมือเช็ดมือนะคะเช็ดพู่กันเช็ดมือนี่เลย ผ้าสักผืนหนึ่งเอาไว้เช็ดมือ หรือว่าเช็ดพู่กันนะคะเพราะทำงานสีน้ำมันต้องมีเลอะเทอะบ้างแหละนะ โอเคไปเตรียมกันเลยนะคะเตรียมพร้อมแล้วก็มาพบกันในครั้งต่อไปนะคะครั้งต่อไปก็จะเริ่ม เรียนพื้นฐานการระบายสีเลยค่ะนะคะ นี่เลยไปเตรียมนะสีน้ำ โอเคสวัสดีค่ะวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ